เห็ดที่ได้วันนี้นะคะ สีนี้ก็จะชื่อว่า Stenmurkla นะคะ Stenmurkla เราก็จะต้องต้มน้ำทิ้งสองครั้งนะคะ เหมือนที่เคยทำคลิปไปเนาะ คลิปแรกสุด ส่วนทางนี้นะคะ ทางนี้จริงๆไม่ต้องต้มน้ำทิ้งนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้มน้ำทิ้งหนึ่งครั้งอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นปีแรกที่กินเนาะเห็ดอันนี้ Toppmurkla ฝั่งนี้ Toppmurkla ฝั่งนี้ Stenmurkla ดูความน่ารักของดอกนี้ค่ะนี่ <laughs> เหมือนลูกบอล ได้มื้อหนึ่งพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำลาบเนาะ ลาบเห็ด แล้วก็ทานกับอันนี้ค่ะสะระแหน่นะคะ แล้วก็มีผักป่าอยู่นะคะ ผ่าค่ะ นี่นะคะ กลวงข้างใน เราก็จะผ่าทุกดอกเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อว่ามีทาก มีหนอน มีแมลงเจาะเข้าไปไปสิงตัวอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะกินโปรตีนที่ไม่ได้รับเชิญเนาะ ณ ตอนนี้ยังไม่เจอสิ่งแปลกปลอมนะคะ โอ้ย ดอกนี้มีทากจริงๆด้วย นี่นะคะทาก เราก็จะเอาทากออกไป อัญเชิญคุณทากออกจากเห็ด โอ้ย ยังไม่หลุด ยังไม่หลุด ข้างในมันจะกวงนะคะเนี่ย เก็บเห็ดฤดูใบไม้ผลิก็จะมีโอกาสเจองูนะคะ เพราะว่า เอ่อ งูเนี่ยเขาก็จะออกมาตากแดดนะคะ ยิ่งวันไหนมีแดดเนี่ย ก็จะได้เจองู วันนี้ก็เจอนะคะ วันนี้เจอตัวใหญ่ด้วย แต่ว่า เปิดกล้องไม่ทันค่ะ งูเขาไหวตัวทัน ช่วงที่กำลังต้ม Toppmurkla เราก็มาทำ Stenmurkla ต่อเลยนะคะ ต้มแยกนะคะ ทีนี้เราก็จะต้มนี่ค่ะ Stenmurkla ต้มน้ำทิ้งสองครั้งนะคะ ใส่น้ำกับเห็ดให้ได้อัตราส่วนสามต่อหนึ่งนะคะ โดยประมาณก็คือว่าน้ำเยอะกว่าเห็ดเป็นสามเท่านะคะ ก็คือเยอะๆเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ ต้มทิ้งสองครั้ง เดือดแล้วนะคะ ตั้งเวลาต้มต่อไปอีกห้านาทีนะคะ หลังจากเดือด อย่างน้อยห้านาทีนะคะ ใครจะต้มนานกว่านั้นก็ได้นะคะ สักสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความมั่นใจ ถ้าจำไม่ผิดคนไทยก็จะเรียกกันว่าผักติ้วนะคะ ภาษาสวีเดนเขาก็จะมีชื่อว่าแองซีรานะคะ รสเปรี้ยวค่ะ กินดิบก็ได้สุกก็ได้นะคะ เราก็จะหั่นผักติ้วหรือว่าแองซีราใส่ไปด้วยนะคะ หอมแดงแล้วก็ใบสะระแหน่หั่นนะคะ แล้วก็ผักติ้วหั่น ใส่ลาบนะคะ ลาบเห็ด ใส่แทนมะนาว เดี๋ยวเราจะใช้ผงลาบสำเร็จรูปนะคะ ในผงลาบมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางทีเราต้องมีการเติมมะนาว แต่ว่าวันนี้จะไม่เติมนะคะ เพราะวันนี้เราใช้ผักติ้วแทนเนาะ ผักติ้วมันเปรี้ยวนะคะ Toppmurklor นะคะ หรือว่า Toppmurkla เราก็จะใส่ผักที่หั่นไว้นะคะ ผักติ้ว หอมแดง แล้วก็สะระแหน่หั่นลงไปเลย ผงลาบค่ะ เราจะใส่ผงลาบสำเร็จรูป สักเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีเห็ดสมองหรือว่า Stenmurkla Stenmurkla ตามมานะคะ ตอนนี้เราก็ผสมอันนี้ไปก่อนนะคะ กำลังต้ม Stenmurkla อยู่ เราจะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงนะคะ ปลาร้านางฟ้าค่ะ ไม่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว โอ้โห หอมมากค่ะเพื่อน น้ำสองค่ะ ชิมนะคะ รสชาติและกลิ่นคล้ายๆ Toppmurkla นะคะ เพียงแต่ว่า รสชาติและกลิ่นเขาจะน้อยกว่า เพราะว่าเราต้มน้ำทิ้งไปสองน้ำค่ะ นี่นะคะ Stenmurkla ลงไปเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ อื้อหือ สีสันน่าทานมากค่ะเพื่อน ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่ว่ามันน่าทานจริงๆ <laughs> อื้อหือ แซ่บสุดๆ เมนูนี้ ไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไปสิคะ ใส่จานเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทานลาบเห็ด กันนะคะ ลาบเห็ดฤดูใบไม้ผลิ โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ค่ะ อืมไปดูที่ช้อนหน่อยนึง
Sett ut det?
โอ้โหน่าทานมากค่ะเพื่อนๆคุณพ่อถึงยังบอกเลยว่าสีสันน่ากินมากว่างั้นไปค่ะใครยังไม่ได้ทานมื้อเย็นมานะคะลาบเห็ดฤดูใบไม้ผลิค่ะ ใบสะระแหน่ จากสวนค่ะหน้าบ้าน บอกคุณพ่อถึกว่าชิมได้นะคะ Använd gaffel då.
Mm, det var en bearnaisesås på den.
โอเค Mm. Smaka en sån här. Toppmurkla. Det är mer smak i den.
Vad åt jag för någonting då?
Uh, Stenmurkla. För att den har man förvält två gånger. Det är inte så mycket smak kvar.
Mm. Mm. Det var gott faktiskt.
Mm. Jag tycker det är skitgott när man gör sån här
Mm.
rätter där det är mycket smak i.
Mm.
Höjer upp smaken. คุณพ่อถึกบอกอร่อยค่ะ
Eller brännässlor.
Nej, det är... Säger man mynt eller mint?
<clears throat> Min, mynta va?
มิ้นท์ค่ะ
Mm.
อร่อยมากค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ ของคุณพ่อถิกเป็นของเหลือจากเมื่อวานด้วยแต่เรสเต สเต็กหมู